สวัสดีครับก็มาพบกับผมนิก เอส พี Game Thailand นะครับ วันนี้จะมาสอนการ โหลดอ่า อ่า Bendicam นะครับ นี่ครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นในบ่ายวันเสาร์เป็นวันที่เรานั่งออนเฟซอยู่หน้าคอมมีมามาครับน้ำร้อนที่ฉัน
นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่า ถ้าโหลดมาแล้วมันก็จะได้เป็น
นั้นเตรียมล้อวันนี้ไม่ยอมไป
ประมาณตัวนี้นะครับ
ไหนนอกบ้านแน่นอนหยิบมือถือออนไอจีแล้วล็อกอินด้วยไอดีนั่งดูภาพชมสตรีแล้วยิ้มปลีฉันช่างสุขใจ
นะครับ เว็บโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ลิงก์นะครับ
สักพักมีข้อความจากสาวรูปงามตามโปรไฟล์รูปเธอฉันก็ไลค์เพราะว่าเธอใช่ไลค์ดีนั่งแชทเฟซบุ๊กอยู่นานเกือบร้อยนาที ใหญ่ฉันจะรอรีรีบขอเบอร์โทร
กดเข้าไปนะครับ
กดเบอร์แล้วก็โทร
นี่ครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ
เสียงเธอช่างอ่อนหวานโอ้แม่คุณมันช่างเป็นบุญของปู่จา
ก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ อ่าดาวน์โหลดไปเลย
ยามมีลุ้นลูกนี้น่าเจอกัน
สำหรับบางคนที่ใช้ Google Chrome โหลดนะครับก็จะขึ้นตรงนี้
โอ้นางนายฟ้าถ้าได้รักกันคงชื่นบานและแปดโมงเช้าของวัน
ส่วนผมจะใช้ไอ ดี เอ็ม นะครับ ต่อมา
อาทิตย์
ผมจะโหลดไว้
ฉันตื่นมาฟิตร่างกายในเร็วพลันนี่คงเป็นช่วงเวลาที่ดีอีกหนึ่งวันแต่งตัวเลยแล้วกันจะได้ไปเจอไม่งามงอไปเจอเธอหน้าบิ๊กซีโบกมือว่าอยู่ทางนี้ยืนได้ไม่ถึงนาที
ไว้ไว้ไว้ไหนนอ อืม แป๊บนะครับ
เธอก็มา ตัวจริงเธอยิ่งกว่าฝันไม่เหมือนคนในรูปนั้นโอเคคนผิดคือฉันที่นั้นมา ไม่เห็นเหมือนในเฟซบุ๊กไม่เห็นเหมือนในไอจีหรือเธอนั้นใช้ไอจี
คงจะหาไม่เจอแล้วครับชาตินี้
แอปอะไร หรือเธอใช้แคมเมราสามร้อยแปดสิบองศาไว้คอยเมคอัพหน้าตา โหมดเรียบเนียนขอบคุณแอนดรอยที่ทำให้เธอสวยขอบคุณไว้ด้วยฉันซาบซึ้งใจ
ลืมเลยเมื่อกี้ผมโหลดไว้ตรงไหนนะ
ขอบคุณกล้องเธอที่ถ่ายภาพสดใสตัวฉันขอจากไปให้เธอได้เจอคนที่ดีไม่เห็นเหมือนในเฟซบุ๊กไม่เห็นเหมือนในไอจีหรือเธอนั้นใช้ไอจี
เออ โอเคครับ โหลดมามันก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ
แอปอะไร
นี่นะ
หรือเธอใช้แคมเม
อ๋อมันอยู่นี้
ราสามร้อยแปดสิบองศาไว้คอยเมคอัพห
นะ เอ้ยผมโหลดไปแล้วนะสิ
โหมดเรียบเนียน
นี่ครับ มันก็จะได้ตัวนี้มาให้เราทำการ แตกไฟล์นะครับ
ขอบคุณไว้ด้วยฉันซาบซึ้
อย่างนี้เลยดีกว่า
ขอบคุณกล้องเธอที่
แคปรหัสนะครับ
สดใส
เดี๋ยวผมก็จะให้ไว้ใต้ลิงก์เลยแล้วกัน
เธอได้เจอคนที่
ใต้ลิงก์ใต้ YouTube นะครับ กดโอเค ครับแค่นี้ก็จะมันก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ให้เราทำการกดตัวนี้นะครับ กดติดตั้งไปปกตินะครับ ติดตั้งมาเลยนะครับแต่ผมติดตั้งมาแล้ว ถ้าติดตั้งแล้วมันก็จะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ครับสำหรับคนที่ว่า ยังไม่ได้ลงทะเบียนมันก็ขึ้นตรงนี้ว่า ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ สำหรับผมมันลงแล้วก็ นะครับเมื่อกี้มีการกดผิดนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ กดคลิกขวาครับ Property ครับ Open File มันก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะแค้นไกล
นะ
อยากได้ตัวเธอ
จะลบออกนะครับ ดีไหมครับ
และเธอได้ก็
ไม่เป็นไร
ฉันมีให้ตัวและแถมใจ
โอเค นะครับตอนนี้ก็มาดูกัน
ตัวเธอช่างงด
สำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ
สมองมันจดจำถ้าเธอได้ก็ไปมองมา
เอายังลงอยู่
วาจาคงหมดกานางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดา
เนี่ย เอาเป็นว่า มันจะขึ้นไม่ลงทะเบียนนะครับให้ หรือว่าตรงนี้ มันจะไม่มีตัวที่ผมลงเมื่อกี้ไปนะครับ เรา copy ตรงนี้ไปเลย ตัวที่คุณโหลดมาแล้วแต่ไฟล์เมื่อกี้นะครับ copy ตัวนี้นะครับ Bendicam นะ copy ครับ this เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วกดเข้าไป อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับให้กดตัว Key Maker อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณใส่ Gmail ไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ Gmail จริงนะครับ Gmail อะไรก็ได้นะครับใส่ไปเลย แล้วก็นี้นะครับแค่นี้ก็ได้นะครับ เป็น Bendicam ถาวรนะครับ Bendicam ถาวรมันจะขึ้นแต่มันจะไม่ขึ้นลงทะเบียน ดูง่ายๆครับมันจะไม่ขึ้นตรงนี้ว่า ลงทะเบียน แต่ถ้าเกิดยังยังไม่ได้ลงจะขึ้นว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับดูผมลงไปแล้ว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณมากครับ
ชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาก็นึงถึงอาดีตชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม ชมเอ้ยชมงามชมเอ้ยชมงาม ชมเอ้ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักลายผูกพันหัวใจ ไม่ให้ลางลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงพลอยพาก็นึงถึงอาดีต